ดุทุกแมตช์
By Kunsuk Lek.
เดือดทุกยก
Trying to fire back, but again, he walks into more. But he did enough to get the count.
Yeah.
ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขาใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลย ลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุน และจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังชั่งศึกเพชรยินดีนะครับ จัดให้หน้าช่องเหมือนเดิมครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหออกสตาร์ทไม่ดีนะครับไม่เป็นไรครับในสนามจริงไม่มีคำว่าขอโทษนะครับได้คือได้โดนคือโดนนะครับเข้าตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบางเอานะสำหรับวันนี้ครับศึกเพชรยินดีและศึกสิงห์ป่าตองนะครับจะเริ่มชกกันในเวลาสามทุ่มนะครับและศึกเพชรบัญชานะครับแนวทางมวยพวกผมเนี่ยส่งและก็เสิร์ฟให้นะนะผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยในกลุ่มของผมนะครับและถ้าหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยและยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์สมัครกันเข้ามาสมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งและท่านจะได้ สถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับและท่านจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ชี้มวยชอบกลุ่มมวยหูนะครับชี้ตัวเล่นเน้นตัวได้นะส่งเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยครับและส่งแนวทางทุกวงการครับไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบชี้วัวชนตัวชอบชี้มวยชอบซึ่งเป็นเมนหลักของผมนะครับตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบครบจบที่เดียวครับ ที่นี่ชี้มวยชอบครับชัดเจนไม่ต้องมนเสานะครับและถ้าหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชี้มวยชอบได้ทำทุก อี พี สำหรับวันนี้ครับสองคู่หน้าช่องนะครับคู่รองน้องคู่เอกแล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการครับไปกันเลยครับไม่ต้องสวดกันแล้วครับขวดกันเลยนะสมัครเข้ามานะครับเสื้อชี้มวยชอบก็ยังเหลืออยู่นะก็สามารถรับไปใส่เท่ๆกันฟรีๆเลยครับไปกันที่คู่รองครับดอกไม้ไฟบอรุ่งโรจน์จะพบกับเพชรเตชินบางแสนไฟขับนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าดอกไม้ไฟก่อนเลยครับอายุสิบเก้าปีนะส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบครับเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะชกมาแล้วนี่ก็เจ็ดสิบไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยบู๊ครับเตะขาเจาะยางขว้างกระจกนะครับซ้อมที่ค่ายสันติอุบลครับจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ลดไป หนึ่งจุดห้า ปอนด์ครับ ถือว่าลดเยอะนะครับร่างกายจะฟื้นตัวไหมเจ้าเพชรเตชินมีคำตอบแน่นอนครับไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกของเจ้าดอกไม้ไฟนะครับตัวนี้ฝีมือนี่ครบเครื่องเลยเข่าในก็เหนียวแน่นครับศอกสวนแรงอันตรายเลยแหละฝันศอกดีครับช่วงนี้สดขึ้นมานะครับสำหรับดอกไม้ไฟนะไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของดอกไม้ไฟครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะเจ้าสิงห์สุราชออูดอุดรมาได้นะครับไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกเขาครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับ วันนี้เพชรเตชินบางแสนไฟคลับนะครับสูงชะลูตูดปอดยอดขุนพลเลยตัวนี้อายุสิบแปดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเลยเป็นคนอำเภอราศีใสนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบไฟนะ ทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือครบเครื่องเลยตัวนี้วันนี้มาพิกัดเป๊ะๆเลยครับ สั้นๆง่ายๆครับตัวนี้เพชรเตชินเนี่ยฝีมือเนี่ยจัดจ้านครับดักเตะดักเสียบดักแทงอาวุธหลากหลายครับชกด้วยแล้วปวดหัวเลยจุกจิกน่ารำคาญครับเข้าก่อนได้เลยนะครับเข้ารองเป็นรองก่อนแน่นอนสำหรับสถิติการชกของเพชรเตชินนะครับเรียกได้ว่าสวยสุริโยวัดโมลีเลยนะครับไปเอาชนะเจ้าเพลงเอราวัณนะครับไปชนะเจ้าเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์มาในสองไฟหลังสุดครับวันนี้ชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับคู่ที่หนึ่งชี้มวยชอบคู่ที่หนึ่งนะครับผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรเตชินบางแสนไฟขับนะครับเข้ารองก่อนนะครับเพชรเตชินเนี่ยคอยออกตัวบังเอานะครับมีมีจังหวะบังก็ต้องบังนะครับน้องผู้ใหญ่อย่าแช่อย่าฝังครับมวยยุคนี้ช่วงต้นปีเนี่ยร่างกายอาจจะยังไม่ฟื้นดีสำหรับวันนี้นะครับไปที่ทางด้านเจ้าเพชรเตชินบางแสนไฟคลับนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นคู่เอกพระเอกนำรายการของวันนี้นะครับที่ผมหยิบยกมาให้สั้นๆง่ายๆครับ สิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์นะครับจะพบกับแก่นอุบลพอหลักบุญตัวนี้มวยระดับซื้อแปะเรียกอาจารย์เลยนะครับเอาละครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าสิงห์เพชรก่อนเลยครับสิงห์เพชรตัวนี้นะครับโอ้โห อายุยี่สิบปีครับเรียกได้ว่าสดจีเลยพี่จ๋า ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟนะครับเป็นมวยใต้นะครับมวยชุมพรนะซ้อมที่ค่ายอันสุขุมวิทครับวันนี้ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์ไปดูกันที่ทางด้าน สไตล์การชกของเจ้าสิงห์เพชรนะครับสิงห์เพชรตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาจังหวะฝีมือเลยครบเครื่องครับดักเตะดักเสียบดักแทงสไตล์มวยฝีมือนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับของเจ้าสิงห์เพชรนะครับไฟล่าสุดของสิงห์เพชรก็โอ้โหเรียกได้ว่าไปเอาชนะเจ้าแก่นอุบลพอหลักบุญในศึกเพชรยินดีช่วงที่สองมานะครับเอาละครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับแก่นอุบลพอหลักบุญตัวนี้มวยระดับซื้อแปะครับเรียกอาจารย์เลยเหล่าซื้อก็ต้องเรียกอาจารย์ครับสำหรับเจ้าแก่นอุบลเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบครับจะเสียเปรียบเรื่องช่วงชกนะครับจะได้เปรียบเรื่องประสบการณ์หน่อยนึงนะครับสำหรับเจ้า แก่นอุบลนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเลยเป็นคนอำเภอสิรินธรครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟนะทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องซ้ายทั้งแถบซ้ายวันเวเลยแต่วันนี้แก่นอุบลลดไป หนึ่งจุดสอง ปอนด์นะครับสำหรับแก่นอุบลเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะครับหลายท่านก็คงจะเห็นกันมานะครับมวยจังหวะฝีมือสาดแข้งซ้ายหนักแรงครับฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย ไอ คิว มวยมันดีครับตัวนี้ทรงดีอาวุธหนักอาวุธแรงครับวันนี้เป็นน้องชายของสถานเมืองเล็กนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับสถิติการชกของแก่นอุบลนะครับตัวนี้เป็นมวย สำหรับ ไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับของแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับแก่นอุบลตัวนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าไฟล่าสุดนี้ก็ไปแพ้ให้เจ้าสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์มานะเอาละครับไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า ชี้มวยชอบคู่ที่สองครับหน้าช่องคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์ครับวัดสดวัดคมวัดหนักวัดแรงกันได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สองคู่หน้าช่องส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็น ศึกสิงห์ป่าตองศึกเพชรบัญชานะครับแล้วก็ ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์สมัครกันเข้ามาอัปเดตข้อมูลมีข้อมูลดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับข้อมูลเดียวกันสนามเดียวกันวันนี้วัดกันที่ชุดความคิดวัดกันที่ชุดวิเคราะห์ครับใครจะคมกว่ากันวัดกันที่ตรงนั้นนะครับไม่มีเทวดาที่ไหนหรอกครับที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวพวกผมเนี่ยมวยตายพวกผมก็ขยับตัวนะครับใช้วรยุทธ์กันนิดนึงนะจอมยุทธมวยไทยวันนี้ ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังครับเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับเจอกันในกลุ่มครับพี่ๆนักผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ